อ๋อ ชื่อธนิสรหอมสุนนะครับเรียนคณะวิทยาการการจัดการสาขาการจัดการทั่วไป มาจากราชบุรีครับคือไม่ได้เตรียมตัวมาเลยเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานอะแล้วก็เพิ่งรู้ข่าวว่าจะมีการซ้อมกระทันหันไปหน่อยดีนะครับเรียนที่นี่มีเพื่อนได้เพื่อนใหม่ๆจากนครปฐมเยอะแยะเลย ดีครับที่นี่มีอาจารย์แล้วก็สิ่งดีๆมาให้มีความรู้ อาจารย์ที่มีความรู้มาให้ประสบการณ์ที่ดีมากครับ
ราชภัฏนครปฐมค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ ก็รู้สึกว่าได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันหลายปีค่ะ แล้วก็ดีรู้สึกดีมากค่ะ ค่ะโอเค
อ๋อพี่อ่ะพี่มาจากสุพรรณบุรีอะครับผมอ๋อพี่เรียนไอ้ครับเอกมนุษยศาสตร์ครับแล้วก็สาขาพัฒนาชุมชนครับผมทำงานธุรกิจส่วนตัวครับร้านถ่ายเอกสารนะครับผมภาคภูมิใจครับภาคภูมิใจครับเพราะว่าเป็นมหาลัยแบบว่าเป็นมหาลัยที่ดีครับของรัฐอีกที่หนึ่งที่ควรต้องมาเรียนนะฮะเพราะว่าเป็นราชภัฏระดับหนึ่งของประเทศไทย ครับเลยต้องมาเรียนเพราะว่ามันดีจริงครับผมครับผม